รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับหวานหวานและรายการ Lady Trips อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ลมทะเลพัดสบายมากๆเลยค่ะหวานอยู่ที่เกาะกูดจังหวัดตราดค่ะ ด้านหลังของหวานคือหาดคลองเจ้า น้ำทะเลใสกิ้งสวยมากๆเลย แต่ความสวยงามไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาจะพาไปเที่ยวต่อค่ะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันนี้เราจะไปเที่ยวเก๋ๆกันค่ะ ถ่ายรูปเก๋ๆ ทำบุญเก๋ๆ กินเก๋ๆ ดูงานอาร์ตเก๋ๆ ชมวิวเก๋ๆ มีความสุขแบบเก๋ๆ ไปเก๋ด้วยกันนะคะ
เกาะกูด เกาะที่ได้รับการขนานนามว่าอัญมณีแห่งอ่าวไทย หวานก็ว่าจริงนะคะ จากที่ได้มาสัมผัสด้วยตาของตัวเอง เพราะน้ำทะเลใสกิ้งราวกับสีมรกตจริงๆค่ะ ตอนนี้หวานหวานอยู่บนเกาะรังค่ะ บริเวณนี้เป็นแหล่งดำน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดตราดเลยนะคะ นอกจากจะดำน้ำดูปะการังสวยๆ บริเวณเกาะยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่แล้ว สาวๆ สามารถไปเดินเล่นเพลินๆ ชิลๆ บนหาดศาลเจ้าแห่งนี้ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความสวยงามที่น่ามาสัมผัสด้วยตัวเองใช่ไหมคะคุณสาวๆ ไปค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปเที่ยวกันต่อดีกว่า นั่งเรือไม่นานก็จะถึงเกาะหมาก เท่าที่หวานสังเกตบนเกาะจะเต็มไปด้วยต้นมะพร้าว น้ำทะเลก็ใสสะอาด รอบๆเกาะยังมีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์อีกด้วยนะคะ และเกาะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเกาะหมากก็คือ เกาะขาม เกาะหินภูเขาไฟเพียงแห่งเดียวของจังหวัดตราด เรียกว่าต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆค่ะ แล้วจะรู้ว่าสวยตามที่หวานบอกหรือเปล่า ก่อนที่จะไปเที่ยวกันนะคะหวานหวานมีที่พักดีๆบนเกาะกูดมาฝากคุณสาวๆด้วยค่ะ ตอนนี้หวานว่าเราพักเรื่องความสวยความงามบนเกาะกันก่อนนะคะ เพราะหวานจะพาคุณสาวๆไปหาอะไรอร่อยๆทาน รับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ มาถึงที่จังหวัดตราดทั้งทีถ้าไม่มาร้านนี้ไม่ได้เลยนะคะ คนพลัดถิ่น นอกจากอาหารที่นี่จะอร่อยและน่าทานขนาดนี้แล้ว เรายังสามารถชมเหยี่ยวแดงคอขาวได้ที่นี่ด้วย แบบนี้เลยค่ะ อิ่มท้องกันแล้วตามหวานมาเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะ
ตอนนี้หวานๆอยู่ที่หาดทรายดำ Black Sand Beach ค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ที่ในโลก และที่นี่นะคะคือหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ เห็นสีดำๆแบบนี้มีประโยชน์เรื่องความงามแบบที่สาวๆ คาดไม่ถึงเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหวานพามาทำอะไรค่ะ
กิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวและคุณสาวๆที่รักความสวยความงามไม่ควรพลาดเลยก็คือ การมาร์กหน้าในแบบฉบับหาดทรายดำค่ะ รับรองว่าขาวใสไร้ที่ติจริงๆ หรือจะนำเท้าไปหมกในทรายดำสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แค่นี้ก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีแล้วล่ะค่ะ สบายจริงๆเลยนะคะ ได้มาเที่ยวทั้งเกาะที่สวยงาม ชมเหยี่ยวแดงคอขาว เสริมสุขภาพกับสปาทรายดำ จะมีอะไรสุขไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีแรงเที่ยวต่อละค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปชมวิวยามเย็นอันสวยงามแบบพาโนรามากันเลยดีกว่านะคะ บรรยากาศยามเย็นที่แหลมงอบ หวานว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ทั้งวิวของประภาคารแหลมงอบที่หวานเห็น ผู้คนที่ยิ้มแย้ม การได้มาเที่ยวเพียงครั้งเดียว หวานว่าไม่เพียงพอแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปท่องเที่ยวจังหวัดตราดที่หวานเอามาฝากกัน มั่นใจว่าสาวๆหลายคนต้องชอบมากแน่นอน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหวานพาไปเที่ยวที่ไหนพลาดไม่ได้นะคะ และสาวๆคนไหนที่อยากร่วมลุ้นของรางวัล รวมทั้งกิจกรรมดีๆ ที่เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดสุโขทัยแบบฟรีๆ แอบกระซิบมีปั่นจักรยานด้วยนะคะ ติดตามกติกาได้ทาง Facebook Fanpage ของรายการเราค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของหวานและรายการ Lady Trip แล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย